ชามยักษ์
แล้วต้นหอม เก็บจำหนึ่งก็ได้ได้
อื้ออ้ายมาแล้วบาด
ต้นหอม
เฮาแต่มาอะ
เอาโหลดหมูหมากะไก่
เอาบ่ตับ
หึบ่เอาเหรอ
หืม
พ่อหั่นเด้
พอเอาแล้วพอเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วเหรอ
อืมเอาไปนะ
เอามาติอืม
แม่มันบอกกินตับ
เอาให้น้องอีกแหน่
กระป๋อง
อืมเอาแต่ปลากระป๋องหั่นแหละให้มัน จอย
มีถ้วยตัวนี้ซ่องไว้นะ
บ่อึดดอกถ้วยฮะไปไปนำเขาพู้น
มันมีเท้า
หาเอาใบยังกระไรนะดงจะไปเอาสวยกูนะกูจะเอามาบ่า
เอาแต่ปลาป๋องหั่นแหละให้เขา
ต่อยใช้ยังกระไร ถ้าคำอยากได้อันนั้นนะหังเดี๋ยว ถ้าแม่ก็อยากได้หมูมันคือไก่กันแท้มันมา
มาพี่ครับ มาพี่
อยากได้แบบพ่อสื่อนะ
โอ้ยไกลพะโล้เว้ย
อืมพวกนากาพวกกระเพาะ
อืม
กินพี่ครับ
เบิ่งตอนถามผมมึงกันไหม
ขอพริกอีกแหน่พ่อใหญ่
อืมโตบ่เผ็ดทำไมกันนะ
อืม
อืมงั้นเอา
พริกเจียว แต่ว่าเราบ่ได้ใส่กากมงกากหมู ใส่แต่นี่ก็เพียงพอแหละ
สิเบิดอ่ะ
อืม หมดแล้ว โอ้ แบบ
แบบร้ายเลย
เมี่ยนตับอะ
ลุงน้อยกินก๋วยกิน
อู้พอแล้วพอละ
อิหยังเออเขินดิฉัน
กูจับอืมบ่บอกแล้วมากินนะ
กินก๋วยจั๊บญวน
ลุงน้อย
เส้นยังอีบอลบ่เฮ้ย
กินก๋วยจั๊บเด้อ
อืม <laughs>
น้ำบ่คายเอิ้นนึงไปแซ่บ
อืม แล้วเสียถ้วยอยู่เอ้ยโอ้ย
ออกอากาศเลยนะ
<laughs> ติดอะติดอะ
หืม
หายไม่ได้เนาะ
จะไปซื้อเขาก็มีแต่น้ำนะจังเดิมซ้ำทำท้องตัวเองเลย
อืม หมอยังยังนะหมอนี่หาแต่ได้กิน
เขาหยิบนิดเดียวเนาะลูกแต่เขาใส่น้ำได้หลายเนาะเสือใหญ่ๆใส่น้ำได้หลาย
เกิดไว้ช่ำนี้แหละแต่มันหนัก
อืมใส่น้ำจงแดง
นำพี่เนาะ
กินก๋วยจั๊บญวนเถียงกันกินไปนำเถียงกันกินไปนำ ของเขา มันก็ต้องหากำไรแหล้วเนาะ
หาแม่กินซ้ำเกือบร้อยก๋วยเตี๋ยว ก็เปียซ้ำหา
บ่อิ่ม
ไม่แต่น่ะ
อืม
อืมนั่นก็อีกที่จ้ะ นี่ได้ผัก
สีแดงเอา
อืม
แล้วหันดังใส
อืม
แล้วบอกเขามา หาเนี่ยไหนมันจะ
ให้นั่นก็มัก
<coughs> ข้าเขเอาเลย
ดูดบ่ ดูบ่นั่งเลย อื้อฮือ จริงๆแล้วมันต้องซอยเส้นก่อนเนาะ
มักมุนๆบ่
อืม
แม่ค้าเขาบอกเขาเขาไปซื้ออยู่ท่าเรือเขาสิตัดเส้นเนาะเขาบ่ได้ล้างน้ำจังซี่เด้แบบเป็นน้ำเมืองๆเลยตัก
อืม
สมัยก่อนน่ะ เลยเส้นนิดเดียวเพราะว่าน้ำอุตัวเลยเนี่ยเขาบ่ได้ล้างแป้งออกเขาโผล่ลงเลยเนี่ยเขาก็มาตักขาย
เป็นแบบนี้กัน
อืม หวานบ่แซ่บ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วหม้อใหญ่ๆสิใส่จักถุงจักถุงก็โผล่ลง ก็นั่งขายบัดนี้
ไฮ โรนัลโดอืม โรนัลโดก็มาบัด
ดังนะ
ไฮไฮ นูดเดิลนูดเดิล
เอาไง
สปาเกตตี้ไหมเนี่ย
Noodle ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวรวมเบิด I'm eating noodle. Had run noodle.
อืม
ว่าจังไดเนาะวะ
เป็นจอได้มันดังฮะ
มาเด้อ noodle noodle กินก๋วยกินก๋วยจั๊บอืม
เทสเทส
เทสระบบบ่
ว่าจะเอาขอได้ซ้ำได้บ่
อืมเต็มหัวกูมาเดี๋ยวหามไปเนี่ยกองกอง
มาเดี๋ยว มีกล่องได้หรือ
อืม
จะไปเตะหรอกนะ
อืมอืม
นี่ผู้หญิงอิ่มแล้วบ่
อืมกินกับกะหล่ำสดอามินอืมมินเอา vegetable
พ่อยังจะเอาเสียนไว้บ่
อืม
ยังยังเลือกเสียนบอกคนบางคนเนาะ
อู้บอกเจ้าเนี่ย
ครับพอแล้ว
พอแล้วบ่
พ่อก็
เขาเทระบบแล้วลองมึงเหรอ
หึ
มันติดกันดอกมันจอยบ่ค่ะ
ต้องเอากรรไกรมาหนีบเส้นก่อนก๊อบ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 
ก็อยากให้มันเป็นเส้นอย่าไปหามันมน ว่าพี่ไอ้เพื่อนบ้างพี่ไอ้เพื่อน ห้อง ว่าอ่าจะกินกันมาม่าสามห่อป๊อดแม่ มากันดวกเส้นอะไรวะนั้น
อืม
อืม
คนไทยครับ คนไทย คนไทยนี่แหละ
ให้ไหนเล่าแน่
อืม
ไปเอาบ่ตับ กินไม่หมดไอ้หยองตับเยอะเกิน
เพิ่นพิมพ์เวียดนามมาอ่านบ่ได้ เรยาน อาราวาน อินเดียเปล่า Where you come from เรยาน
นี่พอบอกกะรู้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ป้าไม่แหงมือแรก <coughs>
แต่ว่าหมู่ต่างประเทศได้ไปหน่อย อืม
มีอายมาสวัสดีค่ะคนหล่อและคนสวยอุ้ย
เหงื่ออ้ายมา อืม สวัสดีครับสวัสดี